จับร้านอาหารทุนจีนศูนย์เหรียญ วันที่ 8 เมษายน 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 ได้สืบทราบว่าร้านอาหารจีนบริเวณอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง มีเจ้าของเป็นชาวจีน ได้ว่าจ้างพนักงานต่างด้าว ทั้งชาวจีนและเมียนมาไม่ถูกต้องตามกฎหมายจำนวนมาก เพื่อบริการกลุ่มลูกค้าชาวจีนด้วยกัน จึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบร้านอาหารจีนดังกล่าว เมื่อไปถึงร้านอาหารพบว่าเป็นอาคารพาณิชย์ ริมถนนใหญ่ ป้ายหน้าร้าน เมนูอาหาร ตัวอักษร อุปกรณ์ของใช้ภายในร้านต่างๆ เป็นภาษาจีนทั้งหมด โดยในร้านพบพนักงานชาวจีนหนึ่งคน ชื่อนายกัวซิง อายุ 30 ปี และมีพนักงานชาวเมียนมาสองคนกำลังให้การบริการกลุ่มลูกค้าชาวจีนที่มารับประทานอาหารภายในร้าน ทั้งรับรายการอาหาร คอยดูแลลูกค้า และเก็บเงินจากลูกค้า ภายในห้องครัว พบพ่อครัวเป็นชาวจีน ชื่อนายหวัง อายุ 48 ปี จากการตรวจสอบ ชายชาวจีนทั้งสองคนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยโดยวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยว และชาวเมียนมาสองคนมีเอกสารอนุญาตทำงานที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สอบถามชาวจีนทั้งสองรายทราบว่าร้านดังกล่าวมีเจ้าของร้านเป็นหญิงชาวจีนชื่อนางเจง ได้ว่าจ้างทั้งหมดมาเป็นพนักงานในร้าน ขณะนี้เจ้าของร้านได้เดินทางกลับประเทศจีนไปแล้ว นอกจากนี้ยังพบว่าลูกค้าชาวจีนยังสามารถชำระเงินผ่าน QR Code ระบบบัญชีธนาคารสัญชาติจีนได้เลย และพบ QR Code ชำระเงินระบบพร้อมเพย์บัญชีธนาคารไทย ชื่อบัญชีชาวจีนว่าจริง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จับกุมชาวจีนและชาวเมียนมาจำนวน 4 คน ความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าว ทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่จะทำได้ ก่อนนำส่งพนักงานสอบสวน สภ.นิคมพัฒนา เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 กล่าวว่า ความผิดในข้อหาดังกล่าวแม้จะมีโทษเพียงการปรับในชั้นศาล แต่ผู้ถูกจับจะต้องถูกเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร ถูกบันทึกเป็นบุคคลต้องห้ามเข้ามาในราชอาณาจักร และถูกส่งกลับประเทศต้นทางต่อไป จบข่าว สวัสดีครับ